Walking like a boss, boss, boss. We make 'em talk, talk, talk.
YG ค่ายที่ขึ้นชื่อและการันตีเรื่องของจริงในสายฮิปฮอป ต้นกำเนิดของศิลปินที่ไม่ต้องพยายามเท่ แต่เท่มาตั้งแต่เกิด และหนึ่งในคนที่เหล่ามอสตี้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าไม่มีเธอ BABYMONSTER จะไม่สมบูรณ์ คนที่คอยประคองทีมไว้ด้วยพลังของเสาหลักที่มั่นคง ความแข็งแกร่งของเธอ คือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ทั้งวงเดินต่อไปได้อย่างสง่างาม ซึ่งใน BABYMONSTER คนคนนั้นก็คือรุกะ พี่ใหญ่ของวง ผู้ที่แบกจิตวิญญาณของ YG ไว้ในทุกจังหวะ ทุกลมหายใจ และพลังฮิปฮอปที่ไหลเวียนอยู่ในสายเลือด รุกะไม่ได้โดดเด่นแค่เพราะอายุหรือประสบการณ์ที่มากที่สุด แต่เพราะเธอคือคนที่แบกจิตวิญญาณของ YG Entertainment เอาไว้อย่างเต็มภาคภูมิ จากเด็กสาวชาวญี่ปุ่นที่เริ่มเต้นตั้งแต่อายุเพียง หก ขวบ สู่เส้นทางของไอดอลที่ต้องอดทน ฝึกฝน และพิสูจน์ตัวเองนานหลายปี ในคลิปวิดีโอนี้ แอดจะขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับคาวาอิรุกะให้ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมกันค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monster Kpop กันอีกเช่นเคย ก่อนจะไปเริ่มคลิปกัน แอดก็ขอกันคนละไลค์คนละแชร์ พร้อมกับกดติดตามช่องของแอดเอาไว้ด้วยนะ คาวาอิรุกะเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี สองพันสอง ที่เมืองยามากุจิ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เธอเติบโตในกรุงโตเกียว เมืองที่เต็มไปด้วยแสงสี เสียงดนตรี และความฝันของวัยรุ่นที่อยากยืนอยู่บนเวทีตั้งแต่ยังเด็ก เธอหลงใหลในเสียงเพลงและการเต้นอย่างลึกซึ้ง เพราะรุกะเริ่มเต้นมาตั้งแต่อายุได้เพียงหกขวบเท่านั้น นับตั้งแต่นั้นมา การเต้นจึงไม่ใช่แค่กิจกรรมยามว่าง แต่คือสิ่งที่เธอใช้ในการแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริง ทุกจังหวะของการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยพลัง ความแม่นยำ และอารมณ์ที่เหนือกว่าเด็กในวัยเดียวกัน เมื่อเติบโตขึ้น ความหลงใหลในเส้นทางนี้ได้นำพาเธอก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ ในปี สองพันสิบเจ็ด รุกะเดบิวต์ในฐานะสมาชิกยูนิต Blue Class ของโปรเจกต์ไอดอลชื่อดัง Shibu Three Projects ภายใต้ Platinum Production หนึ่งในบริษัทบันเทิงที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ที่ผลิตทั้งไอดอลและนักแสดงมาแล้วนับไม่ถ้วน นั่นคือพื้นที่แรกที่ทำให้เธอได้เรียนรู้แบบจริงจังว่าคำว่าศิลปินนั้นหมายถึงอะไร รุกะต้องฝึกฝนตัวเองอย่างหนัก อยู่ในระบบซ้อมที่เข้มข้น รวมถึงการทำงานเป็นทีม การยืนต่อหน้าคนดูจริง และการรับผิดชอบต่อ performance ของตัวเอง ซึ่งในปีเดียวกันนี้ รุกะยังได้ปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอ Happy Halloween ของอุเดะอาซุมิ และแม้จะเป็นตำแหน่งแดนเซอร์ประกอบ แต่ประสบการณ์ระดับมืออาชีพในครั้งนั้น ก็ยิ่งทำให้เธอมั่นใจว่าเส้นทางนี้คือสิ่งที่รุกะอยากจะเลือกเดินต่อไปจริงๆ นอกจากนั้นในโปรเจกต์ Shibu ทรี เธอได้ยังมีโอกาสได้เป็น backup dancer ในมิวสิกวิดีโอ Sister ของ Nus อีกด้วยนะคะ รวมถึงการแสดงหนังสั้น หรือแม้กระทั่งประสบการณ์ในการเดินแบบของเธอ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้รุกะได้เก็บเกี่ยวชั่วโมงบินทั้งงานหน้ากล้องและหน้ามอนิเตอร์มาอย่างหลากหลายตั้งแต่อายุยังน้อย นี่คือรากฐานที่ทำให้เส้นทางของรุกะในวันนี้ มีความหมายมากกว่าแค่การได้เดบิวต์เป็นศิลปินในวง BABYMONSTER แต่มันคือการพิสูจน์ตัวตนว่า เธอได้ผ่านเวทีมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และพร้อมจะกลายเป็นผู้สร้างเวทีใหม่ด้วยสองมือของเธอเองในอนาคต หลังจากนั้นรุกะในวัยเพียง สิบห้า ปี เธอตัดสินใจออกจากโปรเจกต์ Shibu ทรี เพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบแปด คือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเธอเลยค่ะ รุกะได้เข้าร่วมการออดิชั่นของ YG Entertainment Japan โดยเลือกเพลง Tough Off ของ ดี เจ Khaled มาถ่ายทอดทางการแรปและเต้น เธอไม่เพียงแค่แสดงได้ดี แต่ยังสะกดสายตาผู้คัดเลือกด้วยออร่าที่ไม่ธรรมดา ทีมแคสติ้งของ YG ถึงกับกล่าวว่า รุกะสวยมากตั้งแต่แรกเห็น และมีออร่าที่บอกได้ทันทีว่าเธอเกิดมาเพื่อเป็นศิลปินของ YG Entertainment
루카 오디션 때 이제 잠깐 휴게 시간에 제가 화장실을 갔다 이제 마주쳤는데 음. 이 친구가 너무 예뻐가지고 음. 그 영화 엑소시스트에 나온 그 침대 귀신처럼 제가 이렇게 확 돌아가서 <laughs>
<laughs> 어, 저 친구 누구야?
누구지? 하고.
어.
จากวันนั้น รุกะจึงได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางของเด็กฝึกหัดในค่าย YG อย่างเต็มตัว กว่า หก ปีเต็มในฐานะเด็กฝึก เธอฝึกซ้อมอย่างไม่หยุดหย่อนทั้งการแรป การเต้น และการแสดงออกบนเวที ทุกวันคือการทดสอบความอดทน และทุกเวทีคือบทเรียนที่หล่อหลอมให้เธอแข็งแกร่งขึ้น ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม รุกะได้ปรากฏตัวในคลิป Live Performance ในฐานะสมาชิกคนสุดท้ายของวง พร้อมกับการแสดงเพลง Feel Good และ Voila ที่สร้างเสียงฮือฮาในหมู่แฟนคลับที่เฝ้าติดตามโปรเจกต์ YG Next Movement ซึ่งเป็นเกิร์ลกรุ๊ปในรอบ เจ็ด ปีของทางค่ายถัดจาก Blackpink เธอไม่เพียงโชว์สกิลการแรปสุดเท่ แต่ยังแสดงตัวตนของศิลปิน YG ออกมาได้อย่างชัดเจน
My direction, yeah. Making this feel like a vacay. Let you step it, I ain't bang. Moving like this
และในรายการ BABYMONSTER Last Evolution รุกะก็ยังคงพิสูจน์ให้เห็นถึงความเสถียรในความสามารถของเธอที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างยาวนาน ในทุกโชว์ที่รุกะแสดง เธอไม่เคยหลุดจากมาตรฐานของตัวเองเลยสักครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการแรปที่แม่นยำ น้ำเสียงที่ทรงพลัง และการเต้นที่เต็มไปด้วยความดุดันและคมชัดในทุกจังหวะ กว่า หก ปีแห่งการรอคอยและพิสูจน์ตัวเอง รุกะก็ได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกของ BABYMONSTER เป็นคนที่สอง และกลายเป็นไอดอลหญิงชาวญี่ปุ่นรุ่นแรกของ YG ร่วมกับอาสะน้องสาวร่วมชาติที่มีเส้นทางความฝันเดียวกัน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของรุกะเสาหลักแห่งตึกดำและจิตวิญญาณแห่ง BABYMONSTER ค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่รุกะก้าวเข้ามาใน YG หลายคนก็รู้ได้ทันทีว่าเด็กคนนี้มีบางอย่างที่ไม่ธรรมดา เธอไม่ต้องพยายามที่จะเท่หรือฝืนให้มีสไตล์แบบใคร เพราะทุกอย่างนั้นมันอยู่ในตัวตนของเธอโดยธรรมชาติ ในทุกจังหวะของการเคลื่อนไหว รุกะไม่ได้แค่เต้นหรือแรป แต่เธอสื่อสารมันออกมาด้วยพลังที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและจิตวิญญาณของฮิปฮอป ซึ่งแอดขอยืนยันเลยค่ะว่า รุกะคือคนที่มี ดี เอ็น เอ ของค่ายนี้อยู่ในทุกอณูของตัวตน และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างจากใครในยุคเดียวกัน โดยหนึ่งในโปรดิวเซอร์ของ YG เคยพูดถึงเธอไว้ว่า แม้รุกะจะไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ก็ยังมีไวของความเป็นฮิปฮอปจนทุกคนรู้ได้ทันทีว่าเธอคือแรปเปอร์
루카는 그냥 뭔가 가만히 있어도 뭔가 약간 힙합 아니면 래퍼 약간 느낌이 난다고 그래야 될까?
คำพูดนี้มันไม่เกินจริงเลยนะคะ เพราะว่ารุกะเป็นคนที่มีไวของความเป็นฮิปฮอปเข้มข้นที่สุดในวงเลยล่ะค่ะ เธอมีพลังที่ทำให้โชว์ของ BABYMONSTER สมบูรณ์ในทุกครั้งที่ขึ้นเวที และถือเป็นตัว hype ของทีม เป็นคนที่คอยปลุกอารมณ์และขับเคลื่อนจังหวะของทั้งวงให้ร้อนแรงยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนกับผงนัวที่ทำให้โชว์ของ BABYMONSTER กลมกล่อมและลงตัว เพราะเมื่อมีรุกะอยู่บนเวที ทุกอย่างจะดูสมดุล แข็งแรง และเต็มไปด้วย energy ที่จับต้องได้ ประสบการณ์กว่า หก ปีในฐานะเด็กฝึกของเธอ ไม่ได้ทำให้รุกะเพียงแค่เก่งขึ้นเท่านั้น แต่ทั้งพลัง ความมั่นคง และความเข้าใจในเวทีของรุกะ คือสิ่งที่ทำให้ BABYMONSTER ดูแข็งแรงและสมดุลอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในโชว์ไหน เธอจึงมักจะเป็นคนที่คอยสร้างแกนกลางให้ทีมยืนได้อย่างมั่นคง และนั่นเลยค่ะ คือสิ่งที่ทำให้ใครหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ทุกยุคของ YG จะต้องมีศิลปินหนึ่งคนที่เป็นตัวแทนแห่งจิตวิญญาณของค่าย คนที่จะมาสืบทอดพลัง ความเท่ ความเป็นฮิปฮอป และความเป็นตัวเองแบบไม่ต้องพยายาม และสำหรับยุคของ BABYMONSTER คนคนนั้นก็คือรุกะอย่างไม่มีข้อกังขา
I'm ready to put up on you.
หลังจากที่รุกะพิสูจน์ให้เห็นถึงพลังในฐานะเสาหลักของทีม อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอโดดเด่นกว่าใครใน BABYMONSTER ก็คือตัวตนทางดนตรีที่เข้มข้นจนแยกไม่ออกจากคำว่าฮิปฮอปเลยล่ะค่ะ รุกะคือ main rapper ที่สะท้อนสไตล์แรปแบบ old school ได้อย่างเป็นธรรมชาติ เธอผสมผสานความเท่ในแบบญี่ปุ่น เข้ากับกลิ่นอายของ YG Original Sound ได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นโทนเสียงทุ้มต่ำที่มีพลัง การออกเสียงที่มั่นคง หรือจังหวะการไหลของคำที่ทั้ง flow และเป๊ะทุก beat ทุกอย่างล้วนสะท้อนถึงรากฐานของฮิปฮอปที่ฝังอยู่ในตัวของรุกะอย่างลึกซึ้ง ซึ่งสิ่งที่ทำให้เธอโดดเด่นคือเธอไม่ได้เป็นเพียงแค่แรปเปอร์ที่เก่ง แต่เธอเข้าใจจิตวิญญาณของแรปเปอร์จริงๆ นอกจากนี้เธอไม่ได้เป็นเพียงแค่ศิลปินที่ขึ้นเวทีแล้วดูเท่ แต่รุกะยังเป็นศิลปินที่สร้างสรรค์เนื้อแรปด้วยตัวเองตั้งแต่ยังเป็นเด็กฝึกใหม่ๆ เธอเริ่มแต่งแรปครั้งแรกในช่วงการประเมินรายเดือน โดยเลือกเพลง Malibu ของ พี เอช วัน มาใช้โชว์ความสามารถของตัวเอง ซึ่งสิ่งที่น่าทึ่งคือเธอไม่ได้แค่ cover เพลงนั้น แต่ยังแต่งท่อนแรปใหม่ให้เป็นภาษาของตัวเอง ถือเป็นการเพิ่มสีสันและสไตล์ในแบบเฉพาะตัวของตนเองเข้าไปด้วย และทันทีที่คลิปนั้นถูกเผยแพร่ออกไป ศิลปินเจ้าของเพลงอย่าง พี เอช วัน ถึงกับโพสต์ Instagram Story ชื่นชมเธอด้วยตัวเอง พร้อมข้อความที่กลายเป็นตำนานในหมู่มอนสตี้ว่า I will be waiting for BABYMONSTER เพียงประโยคสั้นๆ จากศิลปินระดับนั้น ก็เพียงพอจะพิสูจน์ได้ว่ารุกะคือของจริง ถือเป็นการการันตีว่าเธอเป็นที่จับตามองตั้งแต่ก่อนจะเดบิวต์อย่างเป็นทางการเสียอีก แต่รุกะไม่ได้หยุดอยู่แค่การได้รับคำชื่นชมในฐานะเด็กฝึกเท่านั้น หลังจากได้เดบิวต์ในฐานะ BABYMONSTER เธอก็ยังคงรักษาความเป็นศิลปินผู้สร้างเอาไว้ และลงมือร่วมแต่งเนื้อเพลงกับทีมอย่างต่อเนื่อง ผลงานของเธอจึงไม่ได้มีเพียงแค่เพลงกวาล่าใน stage solo เท่านั้น แต่ยังรวมถึงเพลงอย่าง Love in My Heart และ Woke Up in Tokyo
Ding dong, ding dong, I swear I'm seeing King Kong. Hey, bounce like ping pong. We popping out, it's on. Ding dong, don't you know I'm down bad? Oh, baby, the girl can't control my mind. But your love is true. Shut it out, I'm so into you. Y G, that's me. You know where to find me. 다른 거 불가시 그건이 생각이 되는 girl. Put your hands up, yeah. All about day one.
ซึ่งทุกเพลงที่มีลายเซ็นของรุกะ มอนสตี้มักจะสัมผัสได้ถึง flow ที่เฉียบคม และเต็มไปด้วยจังหวะในแบบของเธอเอง ท่อนแรปของรุกะไม่ได้โดดเด่นแค่ความแข็งแรงหรือเทคนิค แต่ยังมีความเท่ที่เกิดจากความเข้าใจดนตรีอย่างลึกซึ้ง เธอรู้ดีว่าควรจะวางน้ำหนักคำตรงไหน ควรจะปล่อยหรือเน้นจังหวะในช่วงใด เพื่อให้ทุก beat ฟังดูหนักแน่น มีพลัง และยังคงความเป็นตัวเองของเธอเอาไว้เสมอ โดยเฉพาะในเพลง Drip ท่อนแรปสุดไอคอนิกอย่าง Y to the G No Off P No Knock Off ไม่ได้มาจากทีมโปรดิวเซอร์ของค่าย แต่เป็นไอเดียของรุกะเอง เพียงแค่ประโยคสั้นๆ แต่กลับกลายเป็นวลีที่เหล่ามอสตี้ทั่วโลกพูดถึงมากที่สุด เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ท่อนแรปในเพลง แต่มันคือสัญลักษณ์ของคำว่า ต้นฉบับ และการประกาศตัวของ BABYMONSTER ว่า YG คือของแท้ พวกเราไม่เคยก๊อปปี้หรือลอกเลียนแบบใคร
What to the street, you know, knock up, back. I'm alive, speech, go work up. Most things go down the hot you got to fight, right? You know we go.
เสียงของรุกะคือเสียงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หนักแน่นแต่ไม่แข็งทื่อ ดุดันแต่ยังคงความละเอียดอ่อนในทุกลมหายใจ เธอไม่เพียงแค่แรปได้ดี แต่เธอเข้าใจเนื้อเสียงของตัวเองอย่างลึกซึ้ง รุกะรู้ดีว่าจังหวะไหนที่เธอควรจะบุก จังหวะไหนควรถอย และจังหวะไหนควรจะปล่อยให้ความรู้สึกนำทาง ซึ่งนั่นทำให้ทุกประโยคที่ออกมาจากปากของเธอเต็มไปด้วยพลัง พลังที่ไม่ได้มาจากความดังของเสียง แต่มาจากความมั่นใจในตัวตนของเธอที่ชัดเจนจนคนฟังรู้สึกได้ ซึ่งทั้งหมดนี้เองที่ทำให้รุกะไม่ได้เป็นเพียงแค่ main rapper ของ BABYMONSTER แต่เธอคือสัญลักษณ์แห่งความเป็นต้นฉบับของ YG รุ่นใหม่ ผู้สืบทอดจิตวิญญาณของค่ายที่เปลี่ยนคำว่าเท่ให้กลายเป็นตัวตน และเปลี่ยนเวทีทุกแห่งให้กลายเป็นสนามแห่งพลังของศิลปินตัวจริง ซึ่งนอกจากความโดดเด่นในฐานะแรปเปอร์ที่สะท้อน ดี เอ็น เอ ของ YG แล้ว รุกะยังเป็น main dance ของวงอีกด้วยนะคะ ถือเป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาผ่านการเคลื่อนไหวในทุกท่วงท่าของเธอ รุกะเริ่มต้นมาตั้งแต่อายุได้เพียง หก ขวบ เธอผ่านเวทีการแข่งขันและการแสดงมานับไม่ถ้วน รุกะไม่ใช่แค่เต้นตามจังหวะ แต่เธอใช้ทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับดนตรี ส่งผลทำให้รุกะเจนเวทีและเข้าใจการเคลื่อนไหวของตัวเองอย่างลึกซึ้ง โดยเธอนั้นถนัดเต้นแนวฮิปฮอปและฟรีสไตล์มากที่สุดเลยล่ะค่ะ ซึ่งเป็นการเต้นที่ต้องอาศัยทั้งความแม่นยำ ความรู้สึก และสัญชาตญาณ ลายเต้นของเธอจึงมีความคมชัด แข็งแรงและทรงพลัง แต่ในขณะเดียวกันก็มีความยืดหยุ่นและสื่อสารอารมณ์ออกมาได้อย่างชัดเจน มันจึงเป็นลักษณะเฉพาะตัวที่แสดงให้เห็นชัดว่าเธอไม่ใช่แค่นักเต้นที่เก่ง แต่เป็นศิลปินที่เข้าใจการเต้นในเชิงลึก ด้วยประสบการณ์กว่า สิบ ปีก่อนจะได้มาเป็น BABYMONSTER รุกะมีพื้นฐานด้านการเต้นที่แข็งแกร่งและละเอียดเหนือกว่าเด็กฝึกทั่วไป เธอมักได้รับความไว้วางใจจากครูฝึกให้ช่วยดูแลรายละเอียดของท่าเต้น หรือคอยนำซ้อมให้กับสมาชิกคนอื่น ๆ ในวงอยู่เสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถและภาวะความเป็นผู้นำที่อยู่ในตัวเธอมาตลอด ในรายการ Last Revelation ครูสอนเต้นอย่างลีจองถึงกับกล่าวว่ารุกะเป็นคนที่เข้าใจการเต้นในระดับสูง ด้วยความที่รุกะเต้นมานานที่สุด จึงส่งผลให้เธอมีทักษะด้านการเต้นมากที่สุดเช่นกัน แม้แต่ประธานค่ายอย่างหยางฮยอนซอกยังกล่าวเอาไว้ว่า เขาไม่เคยวิจารณ์การเต้นของรุกะเลยสักครั้ง ซึ่งประโยคนี้คือคำอธิบายที่ชัดเจนที่สุดถึงการเป็น main dance ของเธอ เพราะสำหรับรุกะแล้ว การเต้นไม่ใช่แค่การขยับร่างกาย แต่มันคือการถ่ายทอดความรู้สึกผ่านทุกท่วงท่า ทุกการเคลื่อนไหว ความมั่นใจ และจิตวิญญาณของความเป็นฮิปฮอป
춤에 대해서는 저 친구한테 제가 단점을 지적했던 적이 한 번도 없었던 것 같아요.
แม้หลายคนอาจจะรู้จักรุกะในฐานะ main rap สุดเท่ของวง แต่ถ้าใครที่ได้ฟังเสียงร้องของเธอจริงๆ จะรู้เลยค่ะว่ารุกะเองมี vocal ที่ละมุนและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ เสียงร้องของเธอเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ไม่ควรมองข้าม เธอสามารถร้องตั้งแต่โน้ตกลางจนถึงสูงได้ดี มีความเสถียรและคมชัด โดยรุกะสามารถควบคุมโทนและอารมณ์ของเพลงได้เป็นอย่างดี เมื่อได้ฟังเสียงร้องสดของเธออย่างเช่นในเพลง Fire จะรู้เลยว่าเสียงของรุกะทั้งหวานใส คลีนสะอาด และอบอุ่นราวกับน้ำผึ้ง มันชวนให้ลืมภาพลักษณ์ main rap ที่หนักแน่นและดุดันของเธอไปชั่วขณะเลยล่ะค่ะ ถึงแม้รุกะจะไม่ได้ถูกวางให้เป็น main vocal แต่เสียงของรุกะมีทั้งความนุ่มละมุนและความมั่นใจในเวลาเดียวกัน เป็นสไตล์ vocal แบบ YG ที่ฟังแล้วรู้สึกถึงความเป็นต้นฉบับและ ดี เอ็น เอ ของค่ายได้ในทันที นี่จึงทำให้รุกะไม่ได้เป็นเพียง main rap ของวงเท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งในศิลปินที่สามารถโชว์ vocal และแรปได้ครบทุกด้าน ส่งเสริมให้โชว์ของ BABYMONSTER เต็มไปด้วยพลัง ความเป็นฮิปฮอปและความลงตัวแบบไม่มีใครลอกเลียนได้ ซึ่งทุกครั้งที่รุกะต้อง on stage เธอจึงไม่ได้ทำเพียงแค่ร้อง แรป หรือว่าเต้น แต่กำลังถ่ายทอดความเป็นตัวเองและจิตวิญญาณของ YG ออกมานั่นเอง
Just a little bit different 정답이 뭔데. No, no, 정해진 건 no, no.
Coming, coming, coming 다른 세상으로. 즐겁기만 한 고민은 이제 등을 지고 랄랄랄. 잠깐 왔다 떠난 사람들처럼 그냥
นอกจากนี้แม้ว่าในภาพลักษณ์ภายนอกรุกะจะดูเป็นคนขี้เล่น ชอบขายขำ และมักสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนในวงอยู่เสมอ แต่ในอีกแง่มุมหนึ่ง เธอกลับเป็นคนที่เจ้าระเบียบและมีวินัยสูงมากอย่างน่าประทับใจ รุกะเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของชีวิตประจำวัน ตั้งแต่เรื่องง่ายที่สุดอย่างการพับผ้าหลังตื่นนอน ซึ่งเธอไม่ได้ทำแค่ของตัวเองเท่านั้นนะคะ แต่ยังช่วยพับผ้าห่มให้กับสมาชิกคนอื่นอย่างไม่ลังเล ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะดูเล็กน้อย แต่มันกลับสะท้อนให้เห็นถึงความรับผิดชอบ และความเป็นระเบียบในตัวเธอได้อย่างชัดเจน ซึ่งในรายการ Baemon House จะสังเกตได้เลยค่ะ ว่ารุกะเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ไม่เคยขาดตกบกพร่องในเรื่องของงานบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดบ้าน หรือจัดระเบียบสิ่งของ เธอทำทุกอย่างอย่างมีระบบและตั้งใจเสมอ ถือเป็นภาพแทนของคนที่มีทั้งระเบียบ มีความเป็นผู้ใหญ่ และรู้จักดูแลทำตัวเอง รวมไปถึงคนรอบข้างได้อย่างดีเยี่ยม โดยน้องๆในวงเองก็มักจะพูดตรงกันว่า รุกะคือพี่สาวคนโตที่สามารถไว้วางใจได้เสมอ เพราะเธอมักจะคอยเช็คความเรียบร้อยรอบตัว รวมทั้งยังคอยสอดส่องว่าน้องๆแต่ละคนเป็นยังไง ต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ เธอเองก็ไม่เคยมองข้ามเลยสักครั้ง ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นเบบี้ของรุกะที่มีความอบอุ่น มั่นคง และมีความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่ไม่เพียงแต่เปล่งประกายบนเวที แต่ยังเปล่งประกายในชีวิตจริงด้วยความใส่ใจและความมีระเบียบในแบบของเธอเอง รุกะ เด็กสาวชาวญี่ปุ่นที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นไอดอลในประเทศของตัวเอง แต่กลับเลือกเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเพื่อเดินตามความฝันในดินแดนที่ไม่คุ้นเคย เธอยอมสละทุกอย่างทั้งชีวิตที่มั่นคง เส้นทางที่คนอื่นอาจมองว่าง่ายกว่า และแม้กระทั่งช่วงวัยรุ่นที่ควรได้ใช้เวลาไปกับครอบครัวและเพื่อนๆ ในขณะที่เพื่อนรุ่นเดียวกันกำลังก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย รุกะกลับเลือกอยู่ในห้องซ้อมเล็กๆที่เกาหลีใต้ ฝึกฝนตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกวัน โดยไม่รู้เลยว่าวันหนึ่ง ความพยายามทั้งหมดของเธอจะพาไปถึงฝันได้จริงหรือไม่ แต่เธอก็ไม่เคยย่อท้อและไม่เคยยอมแพ้ ในฐานะพี่ใหญ่ของ BABYMONSTER รุกะคือหนึ่งในเสาหลักที่คอยประคับประคองวงด้วยความเงียบสงบและความมั่นคงมาเสมอ เธอเป็นคนที่มีทั้งความร่าเริง ขี้เล่น และมักสร้างเสียงหัวเราะให้กับน้องๆอยู่ตลอดเวลา ในขณะเดียวกัน รุกะเองก็เป็นคนที่มีทั้งวินัย เจ้าระเบียบ และจริงจังกับทุกสิ่งที่ทำ เป็นหนึ่งในศิลปินที่เติบโตภายใต้ระบบการฝึกที่เข้มข้นที่สุดของ YG เธอผ่านการเรียนรู้ทั้งการแรป การเต้น การร้อง การแสดงออกบนเวที และการบริวเพลง และเมื่อมองไปข้างหน้า เส้นทางของรุกะไม่ได้ถูกจำกัดไว้แค่ตำแหน่งไอดอลหรือแค่บทบาทในวงเท่านั้น เพราะเธอมีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นเป็นศิลปินหญิงญี่ปุ่นรุ่นใหม่ของ YG ที่มีครบทุกมิติ ทั้งหน้าฉากและเบื้องหลัง ซึ่งนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของคาวาอิรุกะ มอนสตี้มารอดูพัฒนาการของเธอคนนี้ในอนาคตไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วทุกคนล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ประทับใจอะไรในตัวเด็กคนนี้ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้อีกเช่นเดิม หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ หากชื่นชอบวิดีโอนี้สามารถส่ง Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้กับแอดได้นะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ของแอดด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอด แล้วไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย